อ่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่
ชื่อปาค่ะ
พี่ปลาโอเค เออคนเขาเรียกผมหมอเทวดานะผมไม่ใช่หมอเทวดาผมเป็นคนธรรมดาผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีนะฮะพี่ปาขออนุญาตลงคลิปพี่ปานะในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะขออนุญาตไม่ลบหน้าไม่เบอร์หน้าเอาขอขอให้พี่ปารวยๆรวยๆเยอะๆนะฮะหันหลังมาพี่ปาเพื่อนโล่งไปทีแล้วเห็นไหม พี่ปาทำมั่งใช่ไหมเออเอ้าขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ค่ะ
จะดูเจ้ากรรมนายเวรมันปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอ่ะ พี่ปา
ก็มันบางทีมันก็มีปวด
ก่อนทำพิธีอ่ะมันปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
เป็นที่ขาเป็นที่หัวเข่าอะค่ะมันชอบปวดปวด
เป็นขาเป็นหัวเข่า
ค่ะ
ใช่ไหมโอเคผมจะดูเจ้ากรรมนายเวรนะ อ๋ออันนี้เขาเรียก เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่บ้าน เขาอยากกินส้มโอ เข้าใจไหม
ที่พัก ที่พักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ที่เราอยู่ทุกวันนี้แหละไม่ว่าเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะเจ้าถึงเราจะตั้งศาลไม่ตั้งศาลเขาก็มีเจ้าที่เข้าใจไหม
ค่ะ
เจ้าที่เขาหิวส้มโอ แล้วเขามาสิงเราบ้างไหมเนี่ยให้เรารู้สึกหิวส้มโออยาก อยากซื้อส้มโออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีเลย
จะมีสองอย่างนะ
ค่ะ
ส้มโอ กับกล้วยน้ำว้าสองเรื่อง ที่เขาอยากได้
ค่ะ
รู้รู้ตัวบ้างเปล่า
ไม่เลยเพราะว่า
หรือไม่มีเซนส์เลย
ใช่เพราะว่ามันเป็น
โอเคไม่มีเซนส์เลยผมจะบอกให้
ผลไม้ที่ไม่ชอบ
เออเราเคยถวายบ้างไหมส้มโอกับกล้วยน้ำว้า
กล้วยกล้วยหนูเคยมาเข้ามาครั้งแรกค่ะ
กี่ปีแล้ว
ครั้งแรก สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เยี่ยมมาก <laughs> สิบกว่าปีแล้วเขาเขาให้ถวายบ่อยๆ
อ๋อ
เออสิบกว่าปีถวายทีนึงเนี่ย เราจะรวยไหมล่ะ เข้าใจไหม
ค่ะ
เอออาทิตย์หนึ่งถวายสักครั้งหนึ่งก็ได้
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหม ก็ยังดีอ่ะปกติบางบ้านเขาถวายทุกวันเลยนะ
อ๋อ
หรือสองสามวันครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีเข้าใจไหม
ค่ะ
อ้าว พนมมือ ตอนนี้ปวดอยู่ใช่ไหมปวดเมื่อยตามร่างกายใช่ไหม
มัน ใช่มันจะจี๊ดจี๊ดแหละค่ะ
อ้าวพนม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไปซื้อ
จะไปซื้อ
กล้วยน้ำว้าสุก
กล้วยน้ำว้าสุก
ถวายเจ้าที่
ถวายเจ้าที่
เป็นระยะระยะ
เป็นระยะระยะ
ขอข้าพเจ้ารวยด้วย
ขอให้ข้าพเจ้ารวยด้วย
ไปถวายในบ้านอ่ะนะพี่นะไปถวายในห้องอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อไม่ไม่ใช่ที่ศาลใช่ไหมคะ
ในห้อง ไม่ใช่ในห้องเราเลย
อ๋อในห้องค่ะ
เออแล้วก็เรียกเจ้าที่อ่ะใช่ไหม ขอถวายเจ้าที่ที่เราอยู่สถานที่แห่งนี้แหละนะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวขอขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
หายปวดเมื่อยทั้งตัวเดี๋ยวนี้
หายปวดเมื่อยทั้งตัวเดี๋ยวนี้
ให้รวยๆด้วยเทิน
ให้รวยๆด้วยเถิด
อ่าเดี๋ยวรีบไปซื้อกล้วยมาถวายท่านบ้างนะ
ค่ะ
เออเอาน้ำแดงสักขวดก็ดีนะน้ำแดงแฟนต้าขวดใหญ่อะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวลองเดินดูซิโล่งไหม สิบปีถวายทีหนึ่ง
ไม่
<laughs> เจ้าที่หิวไง <laughs> เออไปง่ายลงยัง
ก็ดีขึ้นนะคะ
เออมันดียังไงอ่ะเล่าให้ฟังดิ
ยังแบบเดินแล้วเหมือนเบาเพราะปกติเวลาหนูเดินมันจะมี
เนี่ยเห็นไหมเห็นผมมากล้วยมาถวายไหมเนี่ย
หนัก
เนี่ยบ้านผมก็ถวายอย่างเงี้ยผมถวายแทบจะทุกวันเลยนะ
ๆค่ะ แล้วเวลาหนูถวายหนูต้องจัดเป็นโต๊ะเป็นอะไรไหม
ไม่ต้อง ไว้ไว้โต๊ะสูงๆตรงไหนก็ได้ไง อยู่ในห้องเราหรือเปล่าอ่ะ ถวายในห้องป่ะเออถวายในห้องนอนห้องนอนก็ได้นะได้หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วพี่ลองเดินดูที่โล่งไหม ซื้อมาสัก อ่าอันนึงอะได้กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งแล้วก็น้ำแดงขวดนึงอะซันต้าน้ำแดงขวดใหญ่อะเนาะ
ค่ะ
แค่นี้ก็ทำเป็นระยะเดี๋ยวก็รวยแล้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า อ่า อย่างพระภูมิอ่ะท่านชอบกล้วยน้ำว้าสุกกับอ้อย
อืม
ประมาณนั้นนี่กล้วยน้ำว้าหาง่ายกว่า
ค่ะ
ลองเดินดูที่โล่งไหมพี่
ก็โล่งค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยเจ็ดสิบแปดสิบเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร พี่เข้าใจความหมายไหมเพียงแต่เจ้าที่ที่บ้านพี่อ่ะเขามาสื่อว่าให้ถวายกล้วยท่านบ้างท่านบริวารท่านเยอะท่านจะเรียกเงินให้เรารวยๆไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ดีไหมโอเคโชคดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับ